ต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 3 ของ iBiz Insight นะครับ เมื่อตอนที่แล้วทิ้งท้ายกันไว้นะครับว่า OKMD คืออะไร ตอนนี้เราจะไปตามกันต่อนะครับว่า โครงการนี้โปรเจกต์นี้ work หรือไม่ work ต้องถามพี่โก้กันต่อครับ
ครับ
พี่โก้ครับ
คือไอ้ที่เราพูดถึงองค์การมหาชนสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ OKMD เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือผมอยากจะให้เห็นในเชิงว่าเฮ้ยมันมีต้นแบบขององค์การมหาชนที่จัดตั้งขึ้นมา
อืม
ซึ่งเป็นแนวคิดสมัยนู้นคนทางไกลช่วงแรกๆของเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นเราน่าสนใจว่าไอ้สำนักงานพัฒนาพิงนครเนี่ยมันจะซ้ำรอยไหมการจับองค์ไอ้หน่วยงานบางหน่วยงานมาจับรวมๆกันเนี่ยแล้วมาบอกว่าให้มันบูรณาการและบริหารจัดการกันแบบองค์การมหาชนเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จไหมมันน่าสนใจ
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ ก็ตัว OKMD เนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันก็นู้นนะตั้งแต่ปี 2547 นะฮะแล้วก็แนวคิดหลักใหญ่ใจความเนี่ยคนที่เป็นคน
อืม
สร้างสรรค์ initiate ริเริ่ม
ครับ
ภาษาอังกฤษนี่ initiate นึกนะคือริเริ่มเนี่ยคือหูกระต่าย
อ๋อดรพันศักดิ์
คือด็อกเตอร์หูกระต่ายนะฮะก็เป็นคนบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันมันต้องสร้างนวัตกรรมมันต้องทำให้คนคิด
ครับ อืม
เป็นนะเรียนเรียนและเล่นนะอะไรแบบนี้นะฮะก็ทำสร้างบรรยากาศการคิดให้กับคนไทยแล้วก็เลยจัดตั้งไอ้องค์กรพวกนี้ขึ้นมา
ครับ อื
ตอนแรกๆที่เริ่มทำเนี่ยโอ้โหมันเอาหน่วยงานมารวมกันนี่มหาศาล
ม
6-7 หน่วยงาน
อืม
นะก็หลักๆอย่างที่พูดไปเมื่อตอนที่แล้วก็จะมีตัว
ครับ
TK Park ก็คืออุทยานการเรียนรู้ Thai Knowledge Park เนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ กลุ่มเด็กเล็กๆขึ้นมานะฮะปลูกฝังเรื่องให้รักการอ่านรักการเรียนรู้แล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็ทำให้การอ่านหนังสือเนี่ยทำไงให้มันสนุกก็เป็นต้นแบบของห้องสมุดแนวใหม่ที่ไม่ใช่แบบ
อ๋อครับ อืม ครับ
มีแต่บรรณารักษ์นั่งหน้าตาเครียดๆแล้วก็เด็กก็ไม่กล้าไปพูดคุยกันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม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 
ไอตัว TK Park เนี่ยว่าจริงๆก็คือแนวคิดของการทำห้องสมุดแบบมีชีวิตให้เกิดขึ้น
อ๋อห้องสมุดมีชีวิต
เพราะนั้นก็ผู้ปกครองพาเด็กไปเด็กสามารถทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกันได้ส่งเสียงกันได้บ้างนิดหน่อยแล้วก็
ครับ อืม
ค่อยๆกลูมเด็ก ให้รู้จักคิดรู้จักอะไรนะฮะแล้วก็ให้มาสนุกกันอ่ะ
ครับ อืม
มาอ่านหนังสือมาเรียนรู้นะ ก็ตอนแรกๆที่ทำก็ได้รับความนิยมโอ้เป็นแนวคิดใหม่ก็คน ก็สนใจนะก็ลงทุนวินาศสันตโล
ครับ
นะไปเช่าก็คิดดูไปเช่าห้างสรรพสินค้าทำอ่ะ
อาๆ ครับ
ก็ ปลอกแรกจะเจ๊งไม่เจ๊งแหละอยู่พักใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ได้รายได้ก็ไม่ค่อยเยอะก็มีค่า
ครับ
member จากเด็กใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชนชั้นกลางอ่ะที่มาคือคนจนก็เข้าไม่ถึงหรอกก็เป็นชนชั้นกลางมาสมัครแล้วก็เข้าไป
อาครับ
ใช้บริการส่วนที่2ก็จะเป็น Thailand Creative Design Center หรือ TCDC เนี่ย
ครับ
อันนี้อยู่ Emporium ก็ใหญ่โตมโหระทึกอิ่มกันหมดเงินวินาศสันตโลเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็เป็นคอนเซปต์ว่าต้องการจะสร้างนักดีไซน์
อ๋ออันนี้
คือมันคือชื่อมันคือศูนย์ออกแบบนั้นแนวคิดเขาก็คือว่าเขาก็จะเอาพวกตำรับตำราเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะแนวคิดเรื่องของการออกแบบทั้งหลายดีไซเนอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆเขาก็ไปจัดเอาไว้ที่นั่นนะมีหนังสือตำรับตำราเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมมาก
อืม
จากกลุ่มนักศึกษาที่เรียนทางด้านนี้ไปใช้บริการกันเยอะแยะมากมายมีการจัด
ครับ
กิจกรรม เชิงวิชาการงานแสดงอะไรมากทีเดียวแต่มันจัดกันเอง
ครับ
<laughs> คือการต่อยอดให้มันกลายเป็น นวัตกรรมในเชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยเห็นรูปธรรมมากสักเท่าไหร่
อื
นะก็เป็นอะไรที่กระดองกระแดงอยู่พอสมควรแล้วก็โอ้โหก็มีการนินทาว่าร้ายกันพอสมควรว่าผู้บริหารแต่ละคนนี่เงินเดือนแสนนะแล้วก็จัดกิจกรรมกันทีนี่เศรษฐีเลยอ่ะจัดกันหมดเงินกันอีเวนต์แต่ละอีเวนต์นี่โอ้โหใช้เงินมหาศาล
ม โอ้โฮ ครับ
ก็ อันนั้นเป็นอีกหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวมิวเซียมสยามก็คือชื่อเต็มก็ชื่อเลยนะสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินะ
อืม
National Discovery Museum Institute เนี่ยอันนี้ก็ลอกแบบแนวคิดมาจากสิงคโปร์ TK Park เอ่ย ศูนย์ออกแบบรวมไปถึงมิวเซียมสยามเนี่ย
TCDC ครับ
คือสิงคโปร์
อ
เลี่ยนเลยืนะฮะถ้าคุณไปเที่ยวสิงคโปร์เข้าพิพิธภัณฑ์สิงคโปร์กับมาเข้ามิวเซียมสยามคล้ายๆกันนะฮะ
ม เหมือนกัน อืม
TK Park อะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆที่สิงคโปร์มีนะ
ครับ
ไอตัวมิวเซียมสยามนี่ก็จะมีอีเวนต์มีกิจกรรมเป็นระยะระยะแล้วก็พยายามจะเน้นเรื่องของการลงไปที่รากหญ้ารากเหง้าของความเป็นไทยแต่ว่าทำให้มันสนุกเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นอีเวนต์อะไรเขาที่มันจะดูสนุกมันไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีแต่ของอะไรวางแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรมี
ครับ วิถีชีวิต อา อาๆๆ ครับ
interaction ระหว่างคน
อืมๆๆ
ที่ไปเดิน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหมดเงินร่วมหมื่นล้าน
อ๋อฮะเท่าไรนะครับ
ที่ทำทั้ง3อย่างเนี่ย
โอ้โฮ
ร่วมหมื่นล้านเนี่ยเพราะว่า โอ้โห ค่าสถานที่ค่าก่อสร้างค่าอะไรแต่ละที่แต่ละที่นี่มหาศาล
อืม ครับ
แล้วก็ในว่าหลายคนเนี่ยบอกเฮ้ยคุณเอาตัวเงินวัดไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องการทำให้ระยะยาวพัฒนาทางความคิดอ้าวก็ว่ากันไปแต่ว่าช่วงที่มีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยแล้วก็มีรัฐบาลขิงแก่มาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไอ้3หน่วยงานเนี่ยเกือบไม่รอดสักหน่วยงานเพราะว่าเขาเข้าไปดูไซต์ไหนเขาบอกว่า
พัฒนาความคิด ครับ อืม
ก็เข้าใจละว่าคอนเซ็ปต์มันดีแต่มันใช้เงินกันไม่ไหวว่ะ
ครับ
หมดปีปีหนึ่งมหาศาล1.8 ล้าน ก็เลยบอกว่าเฮ้ยปรับปรับปรับก็ปรับองคาพยพกันพักใหญ่
ครับ
แต่ปรับไปปรับมาที่สุด ส่งคนเข้าไปเปลี่ยนไปหลายคนเท่าที่ผมทราบ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คือเขาก็มี character ของเขาอะคนที่อยู่ในหน่วยงานพวกนี้ก็จะเป็นพวก
ครับ
ค่อนข้างจะไปแนวคิดสมัยใหม่เยอะ แล้วก็ค่าตัวมันก็แพง
อาๆครับ
นะแล้วมันไลฟ์สไตล์มันยกระดับไปแล้ว ก็ไปมาคนที่เข้าไปก็กลายเป็น <laughs> พวกเดียวกัน
อ
คือมันืกลายเป็นว่าจะไปเปลี่ยนแปลงแต่โดนเขาเปลี่ยนแปลงเข้าใจความหมายไหม
ม ครับ ครับถูกกลืน
สุดท้ายโดนกลืน
อา
ก็ไปกับเขาด้วยเลย ชัก enjoy lifestyle แบบนี้ก็มันก็เลยไปไหนไม่ได้ ก็องค์กรนี้ก็ยังเป็นอย่างที่เป็นอยู่ แล้วก็ใช้งบประมาณปีหนึ่งหลายสตุ้งสตางค์มีคนเคยเล่าบอกว่าเวลาคือพวกนี้มันต้องขอเงินอุดหนุนจากงบประมาณทุกปี
ครับ
เพราะนั้นทุกปีจะต้องไปรายงานผล
อืม
ของการดำเนินงาน พอเข้าไปรายงานผลปั๊บนี่ก็บรรดาสสสวอะไรที่เขาเป็นคนแปรญัตติตัดทอนงบประมาณเนี่ยเขาก็จะถล่มแหลก
อืม
พวกหน่วยงานพวกนี้ว่าโอ้ยใช้เงินเปลืองทำอะไร ไอ้ทางนี้ไม่สน ไอ้ทางนี้ก็ยังรู้สึกสส ไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวนี้โลกเขาไปขนาดไหนแล้วพวกคุณพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปี
ความคิดคุณยังตามผมไม่ทัน
ความคิดคุณ แล้วเถอะแล้วเถอะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ฟังอ่ะแล้วก็ขออนุมัติงบก็เอาไปใช้กันตามที่มันเป็นอย่างที่เราเห็น
อา ครับ
ก็สนุกสนานบานสะไทยไป
อืม
แต่อย่าไปพูดถึงความสำเร็จในเรื่องของรายได้เจ๊งฮะ
เนี่ยผมกำลังจะถามว่าพี่โก้มองว่าองค์การต่างๆที่พี่โก้เห็นเนี่ยคนไทยได้อะไรมั้งครับพี่
ก็ถ้าพูดถึงการพัฒนาด้านการความรู้นะไอตัว
ครับ
OKMD เนี่ยก็ไม่ถึงขนาดล้มเหลว แต่ผมว่ามันได้กับคนไม่กี่กลุ่ม มันเป็นส่วน
อืม
ยอดดอยยอดภูเขา
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้ลงไป ในแง่ของคนทั่วๆไปสักเท่าไหร่ มันอย่างไอศูนย์ออกแบบใน TCDC เนี่ยผมว่า involve คนไม่เกิน 3,000 คน
อืม
ก็คือพวกนักออกแบบ คือส่วนใหญ่นักศึกษาเท่าที่ผมไปดูเนี่ย
ครับครับ
แล้วก็อาจจะมีพวกคนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำงานด้านการออกแบบพวก ครีเอทีฟพวกอะไรอาจจะไปใช้บริการ แล้วบางครั้งครีเอทีฟก็จะไป headhunt พวกนักศึกษา
อ๋อ
มันก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้
ครับครับ
นะส่วน TK Park ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอ่ะนึกออกคิดอ่ะก็จะผู้ปกครองก็จะพาไป
ครับครับ
เพราะว่ามันดู looking good มันดูดี มันดูเด็กไปแล้วมันดู
อืมๆๆดูยกระดับดี
high
ครับ
ก็ไปกัน แต่พอเด็กเริ่มโตๆความสนใจของเด็กมันเดี๋ยวนี้มันไปแท็บเล็ตกันหมดแล้วมัน
อาครับ
ก็ไอ TK Park ก็กลับเฉยๆแล้ว
หงอยๆไป
หงอยๆไป
ครับ
ส่วน พิพิธภัณฑ์เนี่ยมิวเซียมสยามเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จในระดับ ไม่เกิน 2,000 คนอีก
อืม
เพราะว่าผมสังเกตงานอีเวนต์อะไรเขานี่เขาก็ตั้งชื่อประหลาดพิสดารแล้วก็
ครับ
ไม่ get มันคืออะไร แล้วจะพาลูกไปทำอะไรอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็
อืม
มันก็เป็นกิจกรรมที่ก็มีคนไปอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้การขยายตัวของมันไม่ได้ไปถึงคนหมู่มาก
ครับ
คือเราต้องใช้งบประมาณปีละเป็นหลายร้อยล้านไม่นับที่ลงในเรื่องของ infrastructure อะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยแต่งบปีต่อปีที่เอาลงถมลงไปเนี่ยมันหลายร้อยล้านแต่มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยเพราะว่าแนวความคิดของคนที่บริหารจัดการเนี่ยมัน
ครับ อืม
high เกินไปในความรู้สึกผมนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็ไม่ประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้คนทั่วไปจะเข้าถึงได้มากขึ้น
อืม
คือถ้าเราบอกว่าไอ้ตัว TK Park มันเป็นต้นแบบของห้องสมุด แบบสมัยใหม่
ครับ
แล้ว just ว่าแค่นั้นเป็นต้นแบบแล้วให้คนอื่นไปขยายเนี่ยถ้าในความคิดผมก็คือ TK Park ก็จะต้องไปช่วยทำให้มันเกิดสิ่งนั้น ถ้า TCDC ศูนย์ออกแบบเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นศูนย์รวมของงานสร้างสรรค์การออกแบบเหมือนญี่ปุ่นเหมือนสิงคโปร์เนี่ย
ครับ
TCDC ก็จะต้องทำมากกว่าการที่นั่งอยู่ตรงนั้น ก็คือต้องไปจัดกิจกรรมเผยแพร่ไปในต่างจังหวัดไปอะไรซึ่งโอเคเวลาไปเนี่ยเขาก็ไปนะอย่างเขาไปเชียงใหม่เขาไปเช่าที่ทำอะไรกันตอนนั้นก็ลงเงินไปอีกมหาศาลล้านแปดอีก
อืม
คือมันทุกอย่าง มันใช้เงินแบบ อีรุ่ยฉุยแฉกไปหน่อย
ครับ
แล้วไม่นับค่าคนที่มาบริหารจัดการเนี่ยนะก็โอ้โหค่าตัวแพงมาก ผมก็รู้จักคนในนั้นเยอะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม ครับ
แพงขนาดนั้นเหรอวะ นะแล้วก็ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ยกูเอ้ย
ครับ
แพงวินาศ
อืม
คืองานถูกๆอย่าไปเสนอ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เกรงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับสำนักงานพัฒนาพิงนครเนี่ย
ครับ
มันจะมาอีหลอบเดียวกันนะ
อืม
คือมันจะเป็นหน่วยงานที่เป็นองค์การมหาชนที่เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าเขาทำอะไรกัน แล้วถ้าคุณไปไล่เรียงดูผู้บริหารนะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการคนที่บริหารอยู่ในหน่วยงานพวกนี้นะ ไปมาเนี่ยสายการเมืองทั้งนั้น
โอ
อ้ย่าง OKMD เนี่ยประธานคือใคร ทรงศักดิ์เปรมสุขคือใครรู้ไหม
อืม
คือคนที่อยู่กับคุณทักษิณเนี่ยทรงศักดิ์เปรมสุขนี่ก็คือชินวัตรเลย
โอ้ครับ
นะฮะแล้วก็ ตอนทำไอทีวีทรงศักดิ์ก็มานั่งอยู่พรรคใหญ่เป็นผู้บริหารไอทีวีแล้วไปไล่เรียงดูได้ในรายชื่อกรรมการเนี่ยคือมันสายการเมืองหมด
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็สำนักงานพัฒนาพิงนครเนี่ยผมเชื่อว่าที่สุดแล้วสายการเมืองก็จะเข้าไปนั่งเต็มไปหมด รู้สึกเขาตามตำแหน่งเขาจะให้ผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยนั่งโดยตำแหน่งหนึ่งคนแล้วก็มีเข้าใจว่าจะมีนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่หนึ่งคนอะไรก็จะเป็นลักษณะเหมือน
ครับ อบต
โดยตำแหน่งแต่ไอ้ตำแหน่งที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวคุณคอยดูเถอะเสียบกันเข้าไป การเมืองหมด เพราะนั้นองค์กรพวกนี้มันกลายเป็นที่ผ่องถ่าย ให้สมน้ำหน้าคุณสมนาคุณกับบรรดาคนที่
สมนาคุณครับ
สายการเมืองทั้งหลายที่อาจจะไม่ได้ตำแหน่งแห่งหนตรงไหนก็เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็หลายๆคนบอกว่าอยู่อย่างนี้ happy
อืม
เพราะไม่ค่อยต้องทำอะไร นะฮะก็
แล้วพี่โก้มองอนาคตขององค์การพวกนี้เป็นไงบ้างครับ
คือผมว่า มันก็น่าทบทวนเหมือนกันนะว่าไอ้องค์การมหาชนพวกนี้เนี่ยมันจัดตั้งกันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันได้ผลยังไง KPI ในการวัดมันคืออะไร
อ่า ครับ
ไม่งั้นเราปีหนึ่งเนี่ยผมว่าหมดเงินไปกับไอ้หน่วยงานพวกนี้เยอะนะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับกลับมามันมากน้อยแค่ไหนนะ
อืม ครับ
คืออย่าง TK Park เนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราอยากจะได้ห้องสมุดแนวแบบนี้ มันก็คือไอ้นี่มันก็เป็นต้นแบบมันก็ประสบความสำเร็จในการเป็นต้นแบบไปแล้ว
อืม
นะมันก็ทำไงให้มันขยายต่อนะมันก็เพราะนั้นไอ้การที่เราจะต้องมาหมดเงินถมลงไปเรื่อยๆเนี่ย มันต้องหยุดหยุดมั่งไหมอะไรเงี้ยมันต้องอยู่มันต้องมีตัวชี้วัดที่จะบอกเฮ้ยเองต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองภายในกี่ปีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เหมือนกับเทียบกับว่าสำนักงานพัฒนาพิงนครเนี่ยในอนาคตเนี่ยศูนย์ประชุม700 ปีเนี่ย ศูนย์ประชุมนานาชาติที่7 รอบเนี่ยนะที่เอามาทำเนี่ยนะหรือไอ้ไนท์ซาฟารีเนี่ยมันต้องมีแผนชัดเจนว่าเฮ้ยเองจะอยู่รอดได้ภายในเมื่อไหร่
ครับ อ่า return ได้เมื่อไหร่
ไม่งั้นเราก็ต้องใส่เงินไปเรื่อยๆแล้วถามว่า
ครับ อืม
ถ้ามันได้ข้อสรุปว่าไอ้ไนท์ซาฟารีมันไม่ work สำหรับบ้านเราสำหรับเชียงใหม่เนี่ยจะทำไปทำไม
อืม
ใช่ไหมเราก็ยังต้องพึ่งหลินปิง
ครับ
ช่วงหลินหุ้ยอยู่เลยอ่ะ
ครับ
มันนั้นไนท์ซาฟารีมันจะมีจุดเด่นอะไรแล้วว่าจริงๆเนี่ยผมเคยไปเที่ยวสิงคโปร์ผมก็ไปดูไอ้ไนท์ซาฟารีสิงคโปร์เนี่ยขนาดเขามีการแสดงโชว์อะไร
ครับ
เยอะแยะนะเจ๊งเหมือนกัน
อืม
มันก็เป็นแค่สีสันนิดหน่อยแต่มันไม่ได้พกผลอะไรสักเท่าไหร่แล้วเชียงใหม่มันมีเสน่ห์อย่างอื่นเยอะแยะมันไม่จำเป็นต้องมีหรอก
ครับ อืม
เนาะ
ครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องฝากไว้กับผู้มีอำนาจนะครับว่าเราจะพัฒนาโครงการต่างๆให้เดินหน้าไปยังไงนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ iBit Insight นะครับคุณผู้ชมสามารถฝากประเด็นคำถามได้นะครับที่ www.ibizchannel.com นะครับหรือว่า Facebook search หาคำว่ารัชพลนะครับก็ฝากประเด็นคำถามมาถามพี่โก้พี่โก้ก็จะหาคำตอบมาให้
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าครับ
มีคนอยาก ให้ทำเรื่องข้าวอีกสักครั้งก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลรวบรวมมาให้ว่า โดยสรุปแล้ว พินาศไปขนาดไหน
ครับ
นะฮะ
โอเคครับพลาดไม่ได้นะครับสำหรับ iBit Insight ในตอนหน้าครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ